หินปรับระนาบหินลับมีดเดิมทีผมจะใช้เป็นตัวแบรนด์จีนตัวนี้เป็นหลักนะครับของ DMD Tools แต่ว่าวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาปักให้สำหรับใครที่ต้อง save งบประมาณนะครับผมจะปักให้ทั้งหมด 3 ตัว นะฮะก็จะเป็นเพชร2หน้าแบบนี้ตัวแรกนะครับฐานเป็นอะคริลิกแข็งไม่ยวบไม่ใช่โฟมนะฮะ นี่ตัวแรกตัวที่2จะเป็นตัวไซส์ XL ตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ 23 เซนติเมตรใกล้เคียงกับตัวงานแบรนด์เลยนะครับไม่ได้หนีกันมากนี่ แล้วก็ฐานเป็นอะคริลิกนะครับแล้วก็พื้นหลังเป็นยาง rubber กันลื่นได้ดีนะครับอันนี้งานใกล้เคียงงานแบรนด์มากๆนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นอีกวัสดุหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้นะครับตัวนี้มันคือหินซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับมีความแข็งสูงรองจากเพชรก็คือไล่ๆกันนั่นแหละแต่เพชรแข็งกว่านะครับตัวนี้ก็จะให้ หน้าหินที่มีความ smooth มากกว่าการปรับหินเพชรนะครับตัวนี้จะใช้งานกับพวกหินธรรมชาติได้ดีนะฮะอันนี้จะมีเป็น2หน้านะครับ จะมีเซาะร่อง1หน้าแล้วก็ผิวเรียบ1หน้าอันนี้เอาไว้เก็บความละเอียดนะครับส่วนตัวนี้เอาไว้ปรับระนาบ ก็จะมา test การใช้งานให้ทั้ง3ตัวนะครับ อันนี้ก้อนแรกจะใช้เป็นหินเวยหั่งนะฮะหิน2หน้าตัวนี้ ก็มาเริ่มที่หินเพชร2หน้ากันก่อนนะครับตัวไซส์ปกติ ทั้ง3ตัวจะปักไว้ให้ในตะกร้านะครับ กดน้ำหนักลงไปได้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็แจ้งเตือนนิดนึงนะครับถ้าจะปรับระนาบหินเนี่ยพยายามหาแท่นยึดอะไรให้มันแข็งแรงนะครับเดี๋ยวมันจะลื่นไถลแล้วหินลับมีดคุณจะตกได้นะครับเพราะว่าเราใช้แรงค่อนข้างเยอะในการปรับ ยิ่งปรับบ่อยก็ยิ่งดีนะครับมันจะใช้เวลาน้อยมากอย่างที่เห็นถ้าคุณปรับทุกครั้งก่อนการใช้งานหรือสัก 2-3 ครั้งปรับทีเนี่ยหินมันจะไม่เว้าเลยนะครับหินคุณจะได้ระนาบตลอดเวลาจะไม่เสียรูปทรงนะฮะนี่ก็ตัวแรกเป็นหินเพชร2หน้านะครับอันนี้เป็นเบอร์180คู่กับเบอร์600นะครับ180เอาไว้ปรับความระนาบ600เอาไว้เก็บความละเอียดนะครับให้พื้นผิวของหินมีความเรียบเนียนมากขึ้น โอเคมาต่อที่หินตัวนี้ของ KAI นะครับเบอร์400กริด อันนี้เป็นหินเนื้อแข็งนะฮะแข็งมากตัวนี้ ใช้โคตรดีแต่ว่าเสียดายเขาไม่มีขายแล้วจะใช้เป็นตัวเพชรใหญ่ตัวนี้นะครับเบอร์120กริดอันนี้อายุประมาณเกือบปีแล้วนะครับเริ่มมีไรสนิมแล้ว ฐานอะคริลิกพื้นหลังยางนะฮะ สามารถปรับได้ทุกท่าทางเลยนะครับไม่มีตายตัวไม่มีถูกผิด บางคนเขาไม่ถนัดถูขึ้นลงเขาก็ถูแบบขวางแบบนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันได้หมดเลยแต่การถูแบบขวางอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เพชรให้ทั่วหน้านะครับอย่าถูขึ้นลงอย่างนี้อย่างเดียวเพชรมันจะสึกหรอจุดเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะพังเปล่าๆพยายามถูให้ทั่วนะครับซ้ายไล่ไปขวา บนลงล่างซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแบบนี้นะครับพยายามให้มันทั่วๆหรือไม่ก็วนแบบนี้ได้เลยนะครับวนให้มันทั่วหน้าหินเพชร นี่ก็จะเป็นตัวเพชรใหญ่นะครับเพชรโรงงานจีน งานดีนะครับพวกนี้ตัวที่ผมปักงานดีมาก อันนี้ก็จะเก็บความละเอียดนิดนึงนะกับหินทำความสะอาด หินขัดทำความสะอาดตัวนี้ก็เป็นโรงงานจีนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ของโรงงานล็อบสเตอร์ โอเค นี่ก็หน้าหินที่ได้เมื่อสักครู่นี้ ถ้าจะใช้หินปรับระนาบที่เป็นหินเพชรเนี่ย ถ้าไปซื้อเองอะไรแบบนี้ผมแนะนำที่เพชรเบอร์ สัก120กริตนะครับ120 150อย่าเกินนี้ไม่งั้นมันจะใช้ลำบาก อันนี้ก็จะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์เดี๋ยวผมหยุดแป๊บนึงนะพอดีอันนี้มันใหญ่ โอเคมาต่อที่หินซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ อันนี้จะเป็นหินเบอร์หยาบนะฮะของ SK11 เบอร์ประมาณ400พอๆกับตัว KI เมื่อสักครู่นี้นะฮะ พวกนี้ใช้ดีนะครับแค่คนไม่ค่อยสนใจเพราะมันอาจจะเป็นรุ่นเก่ามากๆแล้วนะครับมันเป็นหินปรับระนาบในยุคก่อนๆนะฮะก่อนที่จะมานิยมใช้หินเพชรกันตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับมีหลายรูปแบบ ไวเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันที่แตกต่างจากหินเพชรก็คือร่องที่มันซ้อมมาตรงนี้มันจะไม่เกิดสุญญากาศนะครับหลายๆคนที่ใช้หินเพชรอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาเราปรับระนาบไปเนี่ยถูไปแบบนี้เนี่ยบางทีมันติดนะครับติดจนเป็นสุญญากาศเลยแบบนี้เห็นไหมผมไม่ได้จับเลยนะเป็นสุญญากาศแล้วทีนี้มันถูไม่ไปนะครับตัวต้องงัดออก ตัวหินซิลิคอนคาร์ไบด์ก็จะแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับสำหรับการเซาะร่องมาจุดประสงค์ของการเซาะร่องก็เพื่อแบบนี้นะฮะหลีกเลี่ยงการเกิดสุญญากาศ ใช้ได้นานนะครับตัวซิลิคอนคาร์ไบด์ แข็งรองจากเพชรสึกหรอช้านะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือตัวมันเองก็จะสึกหรอได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นเวลาตัวมันเองเสียความระนาบเราก็ต้องเอาไปปรับกับหินเพชรด้วยเหมือนกันนะครับผมแนะนำถ้าใครปรับระนาบหินซิลิคอนคาร์ไบด์นะให้ใช้เพชรเบอร์80ในการปรับนะฮะแต่ว่ามันนานนะฮะนานมากๆกว่าที่เราจะปรับใช้ไปแบบหมดไปแทบจะครึ่งก้อนถึงจะปรับนะฮะ นานมาก นี่ก็หน้าหินที่ได้นะครับหลังจากการปรับระนาบแล้วก็จะใช้หน้าเรียบด้านนี้นะครับในการปรับความละเอียด ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบเลยว่าเอาแบบไหน ก็จะมีทั้ง3ตัวนะครับปักไว้ให้ที่มุมซ้ายล่างเลย อันนี้เมื่อกี้จะทุลักทุเลหน่อยนะครับพอดีมันไม่มียางกันลื่นที่เป็นแผ่นด้านล่างมันก็เลยลื่นไปแบบนี้ได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหินปรับระนาบหินลับมีด ตัวนี้ ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับชื่อวัสดุนะซิลิคอนคาร์ไบด์พวกคอรันดัมคาร์บอรันดัมนะครับ2หน้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเบอร์120กับ220หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเป็นเบอร์หยาบ จะเป็นลายนี้นะครับแล้วก็ในตะกร้าผมจะมีอีกลายนึงด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ถ้าแนะนำผมแนะนำตัวนี้นะครับตัวลายนี้ใช้ดีมาก แล้วก็ตัวเพชรไซส์ปกตินะครับเพชร2หน้าฐานอะคริลิก นี่ก็จะเป็นตัวนี้เทียบกับไซส์มือผมนะครับนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเพชรไซส์ใหญ่นะครับ XL ยาว 23 เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 8 เซน น่าจะประมาณ 7 เซนติเมตรนะครับความกว้าง ส่วนความยาวอยู่ที่ 23 ฐานเป็นอะคริลิกนะครับ แข็งแรงกดน้ำหนักได้เต็มที่เลยไม่ยุบนะฮะ แล้วก็ยางกันลื่น อันนี้ใช้ดีมากๆนะครับ ยางกันลื่นนี้เป็นยางตัวเดียวกับที่แบรนด์ Breezy ใช้เลยนะครับ ตัวเดียวกันเป๊ะๆเลย เนี่ยหนึบหนึบมากนะครับ ไม่ไปเลยตัวยางกันลื่นที่เป็นฐาน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหินเพชรหินปรับระนาบหินลับมีดนะครับ Flattening Stone ชอบตัวไหนก็เลือกไปใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ อ่ะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ลืมแนะนำไปสำหรับใครที่ไม่ถนัดการปรับระนาบด้วยการเอาหินถูด้านบน คุณสามารถเอาหินเพชรหรือว่าหินซิลิคอนคาร์ไบด์เนี่ยวางเป็นฐานแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาหินที่คุณต้องการปรับระนาบเนี่ยมาถูจากด้านบนได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน การทำแบบนี้เนี่ยจะลดการเกิดสุญญากาศได้ด้วยนะฮะ ใครที่ไม่ถนัดแบบเอาหินถูด้านบนก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาตัวหินกลับให้เป็นฐาน แล้วก็เอาตัวหินที่เราต้องการปรับถูจากด้านบน อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกนะครับ แล้วก็ลดการเกิดสุญญากาศ ใช้ได้ทั้งหินเพชรและหินซิลิคอนคาร์ไบด์เลยนะครับ วิธีนี้